ดรธนกฤษจิตอารีรัตน์รู้จักใช่ไหม
เอ่อที่อยู่กับสมศักดิ์ก็ป่ะ
ใช่
อ่า
เขาโพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะจ๊ะ สามข้อหนึ่ง เสียชีวิตเพราะหัวใจเต้นผิดจังหวะสองเสียชีวิตเพราะฆ่าตัวตายสามเสียชีวิตเพราะถูกวางยาสงสัย
อืม
ไม่อยากจะพูดว่าธนกฤษอ่ะเมื่อกี้นี่เองดรธนกฤษจิตอารีรัตน์แกก็โพสต์อีกนะคะ อันโนน ตุงตุงตุงอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกห่ออะไรห่อของใครทำไมไม่ตรวจเกิดอะไรขึ้นขอผมสืบจากศพครับ อ่าถัดไป พี่พุทธคุณพุทธคุณพุทธอภิวรรณคุณพ่อและแม่ของน้องณัฐเห็นควรให้อายัดศพน้องเอาไว้เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะเพิ่งทราบผลชันสูตรคุณพุทธนี่ร้องไห้ทุกวันเลย อืมบิ๊กเกรียน บิ๊กเกรียนเนี่ยก็อันโนนแล้วก็มีมีสิ่งที่เป็นสีขาวเป็นผงสีขาวนะคะซึ่ง เป็นสารอย่างหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ว่าอะไร ในใน Exclusive เนี่ยคุณพุทธะกับคุณธนกฤษ แล้วเขาก็บอกว่าพบสารชนิดหนึ่งสงสัยเหมือนกัน นะสงสัยเหมือนกันบิ๊กเกรียนเนี่ยขึ้นว่าเริ่มมีประเด็นข้อสงสัยการเสียชีวิตของณัฐวุฒิปงลังการนักข่าวลุยชนข่าวไม่เฉพาะแต่ ดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์อ่ะ ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าตายผิดธรรมชาติ จากนั้นบิ๊กเกรียนทราบว่าธนกฤษได้คุยกับคุณพุทธอภิวรรณในข้อสงสัยการเสียชีวิตของณัฐวุฒิปงลังกาเช่นเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่ของณัฐวุฒิเห็นควรให้อายัดน้องเอาไว้เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะเพิ่งทราบผลชันสูตร จากเพจแซกผู้สื่อข่าวไทยรัฐณัฐวินทองกอย นะคะ เขาบอกว่า เพิ่งวางสายกับพี่ธนกฤษเมื่อตอนเที่ยงสี่สิบเจ็ดตำรวจกำลังไปบ้านระงับห้ามเผาศพ ผงอยู่ในร่างกายศพไม่ใช่สารเสพติดคนสนิทรอบตัวก็เพิ่งทราบจากที่แกโพสต์วันนี้ยืนยันว่าไม่ใช่หัวใจวายคนตรวจสารคือคนในทีมแกเองฉะนั้นเรื่องนี้ปิดไม่ได้รอติดตามอันนี้นักข่าวไทยรัฐ
อืม
ล่าสุดค่ะในเพจของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไซยาไนด์ นักข่าว
อืม
อืม อันนี้
ไซยาไนด์นี่มันเป็นชื่อ สารไซยาไนด์อ่า
สารไซยาไนด์ใช่ นะล่าสุดอีกนะคะบิ๊กเกรียนเมื่อสิบสองนาทีที่แล้วย้อนดูภาพวันเกิดเหตุดูเหมือนว่าณัฐวุฒิปงลังกานอนหงายน็อกหมดสติในชุดทำงานเขาจะไม่ลงภาพนะคะคือนอนหงายหมดสติในชุดทำงาน อืมแต่ว่ามันมีเพจเพจหนึ่งอะนะคะเขาเขียนเล่าเป็นนิทาน ว่า มีเพื่อนสามคน คนที่หนึ่งเนี่ยกลับมาบ้านตอนตีสาม
อืม
อืมแล้วเพื่อนอีกสองคนก็ตามมาตอนตีสามกว่าๆแล้วก็นั่งดื่มกันแล้วเพื่อนคนคนที่หนึ่งที่กลับมาบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ย ก็รู้สึกว่าวิงเวียนศีรษะ แล้วก็อาเจียน นั่งดื่มกันได้สักครู่เดียวนะวิงเวียนเสียงละอาเจียนก็เลยเดินไปนอนที่โซฟา
อืม
เพื่อนสองคนนี้ก็ยังนั่งดื่มต่อแล้วก็กลับ หนึ่งในสองเนี่ยมีนัดกับเพื่อนคนที่หนึ่งว่า วันนี้วันหยุดเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันก็กลับมาถึงตอนประมาณ คือเวลาเนี่ยเป็นเวลาที่พี่สงสัยมากกลับบ้านตีสามเพื่อนกินถึงเช้าก็น่าจะมาตีสี่ตีห้า
อืม
แต่หกโมงเนี่ยเพื่อนหนึ่งในสองคนนี้ย้อนกลับมาที่บ้านเห็นว่าคนที่หนึ่งนอนกรนอยู่บนโซฟา แล้วก็ออกไปแล้วกลับมาอีกทีตอนเจ็ดโมงก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว นึกภาพออกมา
อืม อ่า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 
มันเหมือนกับไปหน้าปากซอยแล้วกลับมาอ่า
อ่าเวลามันติดไล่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 กัน
มันไล่ไล่กันมากเวลามันยิบมากเลยอันนี้เป็นนิทานที่เพจดังเพจหนึ่งเขียนขึ้นมาก่อนหน้าจะมีก่อนหน้าที่จะ
มีประเด็นเนี้ยอ่า
ผลชันสูตรออกมาแล้วก็เลยระงับศพของน้องนักข่าวนะคะอืม อันนี้นะคะ เห็นว่าจะทำข่าวอะไรนี่แหละค่ะกำลังเริ่มจะสืบก็มีแหล่งข่าวมาหา ไซยาไนด์นะคะแต่ว่าอันนี้จากเพจของพี่ดนัยนะคะบอกไซยาไนด์ อืม เดี๋ยวเราต้องตามกันต่อไปแต่วันนั้นวันนั้นพี่คุยกับน้องนาช่องแปดนะนะน้องนาบอกต้องดูผลชันสูตรนะพี่ปอง เดี๋ยวถามแม่นาเดี๋ยวถามแม่นาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถามแม่นา ชื่อชื่อ ตำรวจสืบจับได้นะคะ ธนกฤษธนกฤษน่ะต้องต้องดูเวลาธนกฤษอยู่ตรงไหนตรงนั้นมันจะแบบว่า สงสัยหนายุ่ง เวลาโทรมาจะให้พี่บอกรายการนี่ไม่เคยยุ่งเลยนะ <laughs> เวลาโทรกลับไปหาเนี่ยหนายุ่งนะนาโทรกลับด้วยนะอืม